คลิปนี้เราจะทำ haul เกาหลีที่เพิ่งไปมาล่าสุด
ช็อปแบบจุกจุก
ใช่จุกมากก็คือเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า accessory
เครื่องสำอาง
ทุกหมวดพี่อยู่ทุกยุค
ทุกวัน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง
เนมลูบี้
namerubyy ก็คือว่าคลิปนี้เราจะทำ haul เกาหลีที่เพิ่งไปมาล่าสุดแต่ว่ามาคนเดียวกลัวไม่จุใจเราก็เลยชวนมินลิปซี่
มินลิ
แล้วมึงแล้วเราบีบีซีซีเหมือนกัน
ใช่ใช่แล้ว
ไม่รอช้าเพราะว่าเยอะมากเริ่มแบรนด์เนมก่อนเพราะว่าอ่ะคำถามแรกแบรนด์เนมที่เกาหลีถูกไหม
อ่ะ ถูกกว่าค่อนข้างเยอะเลยยกเว้นบางแบรนด์
แล้วแต่แบรนด์พราด้าละหนึ่ง
อ่ะ Prada ถูกกว่า
นี่ก็ว่ามิวมิวถูกกว่าก็
เยอะ diesel ไม่มีที่ไทยแล้วถูกกว่าร้านพี
ใช่
เออ Dior เหมือนนิดนึงแต่แบรนด์ที่ไม่ถูกกว่าคือ Celine อะพอๆกันได้
นิดนึง อืม ซีรีนเท่ากัน
tax แล้วก็พอๆกัน
คา Cartier ประมาณ สองพัน ถ้าทุกคนอยากไปซื้อแบรนด์เนมที่เกาหลีก็ทำการบ้านมาก่อนว่าที่ไทยมันราคาเท่าไหร่มีของไหมแล้วก็ไปดูว่าที่นู่นนะมีของส่วนใหญ่ที่นู่นมีของ rare
ใช่ เท่าไหร่ อ๋อ tax refund ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่สินค้า
ใช่ บางที่ก็ลดเลยบางที่ก็ไปเอาคืนที่
เลยใช่
airport อืมเริ่ม
ใช่แล้ว เริ่มอ่ะมึงเริ่มก่อนอ่ะกูก่อนเริ่ม
ของมึงก่อน
diesel
ขอแบบจุก
แล้วและท่า
ๆต่อไป
ใบนี้นะคะคือเห็นแล้วแบบถามเนมเลยว่าตำไม่ตำวะ
ใช่อันนี้คือเขียนว่ามินนะคะไม่ได้ตัวดีเขียนว่ามิน
คือแบบ คือเราเป็นคนชอบแบบอะไรที่เป็นเพชรทุกคนแล้วมันมากับยีนอะคือแบบปีของเดนิม
และ วายทูเค ใช่ ใช่
มันต้องตำก็เลยตำมาเลยใบนี้ราคาประมาณหมื่นแปด
ก็คือถูก
ก็คือถูกมากเพราะว่าเห็นร้านพี่ขายประมาณสองหมื่นสามบวกบวก
อืม
อันนี้คือหักแผงแล้วแล้วก็ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะถือแล้วเก๋เพราะแบบปกติคนจะถือเป็นสีขาวสีอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันมีความแบบยีนแล้วแบบเพชร
คือเราเก๋อย่างนี้ก็ได้ เพชรใช่แล้วก็สะพายตรงนี้ก็ได้
ใช่สะพายมันก็จะแบบว่าประมาณนี้ดี
และเราก็เลยทุบเข็มขัดที่เป็นเพชรเหมือนกัน
แล้วเข็มขัดก็เพชรอีก
เข้าใจยังว่า
ตัวแม่คือเป็นคนชอบอะไรแบบนี้จริงๆแล้วแบบ
เออแล้วรู้สึกเหมือนมันมาเนาะอะไรเงินเงินเงี้ยเหมือนปีนี้เงินเงิน
ใช่แต่ของเนมอาจจะเป็นสายเล็กของเราสายใหญ่แต่คือรุ่นนี้ของของเนมคือมาใหม่แต่ราคาเท่ากัน
ใช่
เข้าใจนะ
เออ
ราคาประมาณเก้า
อันนี้มันเส้นประมาณหมื่นกว่าบาทเนาะเออ
ก็ประมาณหมื่นหนึ่งแต่คือหัวเพชรสวยมากอันนี้หัวเล็กหัวใหญ่นะคะเก๋กำลังมาทุกคนเราต้องรีบตำ
ใช่ diesel บอกเลยว่าปีแบบสองปีมานี้ diesel มามาก
พนักงานที่เกาหลีน่ารักมากอะ
ใช่อ๋อมันมีสาขาเดียวป่ะที่ฮันนัม
ใช่ เหมือนจะใช่จำไม่ได้
ใช่จำไม่ได้ไปดู vlog เอาเองเนาะ
ใช่แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ถูกมานะคะทาดา
พาดา
ภูมิใจมากใบนี้เรื่องเล่ายาวนิดนึงคือเราอะอยากได้แต่อยู่ไทยแบบวอลแวร์กับเนมแบบทุกวันว่า
อ่ะ ใช่ มันเข้าช็อปพาด้าทุกวัน
เมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาที่ไทยมันมีแต่รุ่นที่เป็นผ้าไนลอนแล้วทุกคนแล้วผ้าไนลอนที่ไทยมันแปดหมื่นหนึ่งแต่ผ้าหนังที่ไทยอะเก้าหมื่นหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าไหนๆจะซื้อแล้วก็ต้องซื้อหนังปะวะมันต่างกันหมื่นเดียวเอาหนังไปเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากได้หนังแล้วทีเนี้ยก็ไปเข้ากับช็อปกับเนมทุกที่แล้วก็คือไม่มีไม่มีจนมีอยู่ที่หนึ่งที่แบบไม่ได้ตั้งใจ
อืม เออ เออ คือถอดใจไปแล้ว
อืมไม่เอาละกูไม่เอาละอะไรเงี้ยเพราะซื้อ
เออ
diesel มาแล้วงั้นไม่เอาละสักพักเดินเดินไป
เข้าเล่นๆอ่ะ
มีไหมคะเหลือใบสุดท้ายทุกคนก็เลยแบบทุบมาเลยในราคาแปดหมื่นหนึ่งแล้วก็ได้เงินคืนอีกหมื่นหนึ่งก็เลยเอาไปซื้อกิฟต์ Celine ที่อยู่ที่หัว เท่ากับจ่ายกิฟ Celine เพิ่มอีกห้าพัน
โอ้โห
โคตรคุ้ม
คุ้มมาก
ถูกแบบถูกมากก็เลยแบบทุบเลยแล้วก็ได้กิฟมาด้วยอีกหนึ่งนะคะที่หัว
อ๋อแล้วก็แอบบอกพิกัดห้างฮุนได Department Store
เออฮุนได ตรงสาขากาโรซูกิวปะ
ใช่
ตรงกาโรซูกิว
มันเป็นห้างที่มีแต่ของแบรนด์เนมเหมือน feel แบบเซ็นทรัลเอ็มบาสซีที่มีแต่ของหรูๆซึ่งมีแต่ของ rare อีเนี่ยมี
ใช่อันนี้ม
อันเนี้ยมีก็คือภาคต่อมาที่
ี
Celine ที่หัวอันนี้นะคะ
ใช่ก็เลยเป็น Celine เป็นกิฟต์นะคะแบบลิซ่าคือที่ไทยอ่ะหมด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 ลงคิวแบบคืออยากได้มาหลายเดือนแล้วคือไม่ได้สักทีแล้วก็คือไม่อยากซื้อ resale ไปเลยไม่รู้รู้สึกแบบอยากได้ที่ช็อป
ใช่แล้วยิ่งใช่ เออมันควรแบบออกช็อปอืม
เออ เออก็เลยแบบรอไป
resale ก็บวกไปอีก
เออแล้วก็เลยไปซื้อที่เกาหลีนะคะแต่แบบหลังจากกลับมาหนึ่งวันที่ไทยบอกเข้าแล้วค่ะแต่ว่ามีแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมีก่อนมีก่อนใส่ก่อน
มีก่อนติดก่อน อ่ะ
อ่ะต่อไปที่นี้
โอเนม
Miu Miu นะคะก็คือเป็นแว่นกันแดดที่เราใส่ถ่ายรูปไปล่าสุดก็ไม่ได้แลอะไรหรอกอันเนี้ยแค่แบบว่า
คนนี้เนมมาอยากได้แบบลองที่ไทยมาหลายลองหลายทีแล้วอะ
ใช่ ที่ไทยวันนี้ไทยจะหมดหรือเปล่าวันนี้ไทย
มีแต่สีดำ
อันนี้หมื่นสองที่ไทยน่าจะมาหมื่นสี่หมื่นห้าประมาณน่ะเออ
อ่า ก็ถูกกว่าอยู่ดี
ถูกกว่าก็คือซื้อซื้อเลย
จริงแล้วใส่สวย
F สวย
มิวมิวตะโกน
มิวมิวมามากเพราะวอนยองต่อไปเป็นหมวดแฟชั่นเสื้อผ้าซึ่งอาจจะกินเวลาประมาณห้าชั่วโมง
หมด ใช่เพราะว่าเราเป็นคนชอบเสื้อผ้าแบรนด์เกาหลีมากถามเนมเลยคือมีไม่ลอง
ใช่ ใช่มีไม่ลองงงมากเสื้อตัวละสองพันกางเกงสองพันซื้อเอา
ซื้อเอาคือแบบชอบเสื้อผ้าเกาหลีอยู่แล้วแล้วแบบตามทุกแบรนด์แล้วคือไปถึงเกาหลีคือแบบซื้อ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 เยอะมากจริงๆเนมอึ้ง
ใช่ ซื้อ ซื้อจนต้องซื้อน้ำหนักกระเป๋าเพิ่ม อ่ะทุกคนก็คือเริ่มกันที่ธรรมดาก่อน
ธรรมดาแบบตลาดฮงแดร้าน
เออ
Market A อะไรแบบเนี้ยที่แบบ
ก็อ๋อใช่
ชอบไปซื้อ
Market A จะบอกว่าดีมากทุกคนพักฮงแดหรือไปฮงแดแวะ Market A
มีความลับอย่าง Market A จะบอกมันคือเสื้อผ้าที่เหมือนกับร้านข้างนอกแต่เราสามารถลองได้แต่แพงกว่าแต่ถ้าใครชอบลองเสื้อผ้าคือไปซื้อใน
อืม
Market A เลยเพราะว่าลองได้
เพราะว่าเพราะว่าร้านส่วนใหญ่ข้างนอกเขาไม่ให้ลอง
พิสูจน์มาแล้วว่าเหมือนกัน
ใช่แล้วก็ Market A เหมือนรวบรวมแต่ทั้งทั้งฮงแดมาไว้ให้แล้วตรงสองชั้นเออ
ทุกอย่างใช่ ใช่ก็คือช็อปได้แล้วคือไปเกาหลีต้องซื้ออะไร
ซื้อกางเกงเพราะว่ากางเกงยีนเกาหลีคือดี
ยีนดี ท่าดา
เหมือนกันนะคะสองคนซึ่งสภาพอาจจะไม่น่าดูเท่าไหร่ไม่ว่าขึ้นรูปแล้วกันจบ
ใช่ ตัวนี้จะบอกว่าใส่แล้วแบบคนทักมันหา
เอวต่ำแล้วมันใหญ่แล้วมันแบบ
สีเฟดสวยอะ
เป็นทรงแบบไม่ใหญ่เกินเอวพอดีแบบดี
ดีตัวละประมาณสองพันแต่คือคุ้ม
อืม อันนี้ก็เสื้อเป็นเสื้อแบบเสื้อปกติ
น่ารัก
สีก็น่ารักดีข้างหลังมีเว้าเนี่ยมันเป็นป้าย
แล้วข้างหลังแบบผูก
Market A คนเขาอาจจะแบบไปซื้อมาแล้วก็แบบมาติดป้ายเออแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะจำราคาไม่ได้
อืม ของเราจะเป็นแบบ วาย ทู เค ตัวมัมเป็นกรอบอกยีนนะคะตัวนี้ สองหมื่นห้าพัน วอนก็คือสวยน่ารักแค่นั้นเลยจบแล้วก็ได้ยีนมาอีกตัวหนึ่งที่แอบไปได้คนเดียว
เออไม่รู้ว่าซื้อตอนไหนแต่แบบเอาเหอะ
แต่แบบ ทรงคล้ายๆกันแบบเดียวๆกันแต่คนละสีเฉยๆเป็นแบบความสุขทางใจ
อืม
ที่แบบต้องซื้อ
แค่ได้ซื้อเออต่อไปเอแลนเราได้มาแบบตัวเดียวเท่านั้นเอแลนรอบนี้แบบรู้สึกว่าเหมือนไม่ค่อยอยากช็อปเอแลนเท่าไหร่ปะวะ
มันไม่ค่อยมีเสื้อผ้าสไตล์เรามันมีหวานไปเลยแบบหวานมากอ่ะ
มันแบบ แบบเกาหลีแบบ play safe ทุกคนนึกออกไหมเกาหลี play safe เออ
ใช่แบบ มินิมอล
เออแล้วก็เลยแบบ
แต่เราชอบแบบ
ซิ่ง
อืมใช่ตามนั้น
ปีนี้มันต้องซิ่งก็คือได้กางยีนสั้นกุดเอวต่ำมานะคะจริงๆมีเข็มขัดด้วยแต่ว่าอยู่ในนั้นขี้เกียจหา
ใช่ ของเราเป็นแบบกระโปรงเหมือนกันแต่เป็นหัวใจน่ารักกรุบกรุบคล้ายๆกันแต่แบบคนละแบบแค่นั้นเองตัวนี้ประมาณพัน
เออ
พันสองพันประมาณเนี้ย
ก็สวยดีทุกคนเอแลนด์
อ๋อแล้วก็เอแลนแอบได้เสื้อยืดมาด้วยน่ารักดี
ทรงเสื้อยืด
ทรงเสื้อเกาหลีอ่ะมันจะมีความแบบพูดไม่ถูกอ่ะแต่มันน่ารักทุกคน
เออ ใช่แต่มันมีมีทุกแบรนด์เลยนะทรงเนี้ย
ใช่แต่คือน่ารักก็ซื้อเลยจบ
เออก็ซื้อต่อ
ฮงแดทั่วไปเป็นแบบเสื้อ crop ยีนก็คือปีของเดนิม
ซึ่งแบบเป็น crop แบบแค่แขนอะเออ
เอาไปใส่กับสายดงใส่เดี่ยวสวยดี match น่ารักวาย
วาย ทูเค
ทู เค
ถ้าถามว่าไปเกาหลีแบรนด์นี้ควรตำไหมก็คือควรมาดิคือดังมากถ้าทุกคนนึกไม่ออกคือเป็นที่มันเป็นลายดอกอะทุกคน
ควร ใช่แล้วสีที่ทุกคนต้องมีคือสีเขียว
ใช่นี่ก็เลยไม่รู้จะซื้ออะไรก็เลยซื้ออันนี้มาที่มันเป็นแบบ signature ของเขา
ตาม เสื้อเสื้อยืด
oversize ปกติ
น่ารักมาก
พันเดียวอะที่นู่นอะคือมันถูกแบบถูกกว่าร้านพี่เยอะแล้วก็แบบไปถึงนู้นก็ซื้อเหอะ
ไม่ได้ซื้อเสื้อยืดเพราะว่าตำเสื้อยืดตอนอยู่ไทยไปแล้วก็เลยซื้อเป็นแบบเสื้อสายเดี่ยวที่เขียนว่ามาดิ <laughs> แค่นี้
แค่นี้
แล้วดูไม่ออกด้วยแต่แบบรู้สึกว่ามันใส่กับกางเกงยีนแล้วแบบมันน่ารักแต่มันยาวนะทุกคนมันต้องไม่ match
ต้องแบบใส่เข้าไปข้างในกางเกง
เออก็คือน่ารักดีทรงสวยต่อมาเป็น Race and Recreation นะคะคือแบรนด์เนี้ยกำลังมาแรงมากเพราะว่าเจนนี่ใส่แล้วแบบ
จริงๆไอดอลหลายคนใส่
ใช่แล้วคือเราอะชอบอยู่แล้วแล้วแบบไปถึงก็คือตำอันนี้คือเป็นเสื้อรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกเลยเหลือตัวสุดท้าย
อืม
F จบ
ก็คือแบบโลโก้อะโลโก้เขาจะเป็นอย่างเงี้ยซึ่งเสื้อใส่ดีนะหมายถึงว่าทรงสวยผ้าดีอันนี้ก็คือเหมือนเจนนี่ใส่เสื้อกล้าม
น่ารัก แต่แบรนด์นี้แอบแรง
แอบแรงคือราคา
อันนี้มาสองพันอะ
อันนี้ก็สองพันเหมือนกันเสื้อยืดตัวเนี้ย
เออแค่เสื้อแค่นี้สองพันแล้วก็คือแอบได้กางเกงมาด้วยเป็นแบบกางเกงของเขาแล้วแบบตายตะโกนแต่
ก็คือส่วนใหญ่เขาจะเน้นโลโก้อันเนี้ยอืม
ใช่แล้วคือน่ารักแต่อันนี้ไม่ใส่อันนี้ก็คือสองสามพันแพงแต่รู้สึกชอบก็เลยซื้อ
เจนนี่มีเรามีต่อไปก็คือชื่อแบรนด์ว่ามาริเต้ก็คือเป็นแบรนด์ที่ดังเหมือนกันหลายคนน่าจะรู้จัก
อืม มาริเต้ ที่พรีเซนเตอร์คือนางเอกเรื่องนั้นอะ
เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะคะที่สวยๆ
เออ สวยมากชอบ
อืมก็คือว่าแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์เกาหลีที่ไอดอลใส่เยอะ
ดังมาก
อ่ะเริ่มที่ตัวแรกอันนี้
ดูเน่าจัง
<laughs> เราใส่มาแล้วนะคะใส่เสื้อสีเขียวก็ไปเดี๋ยวไปขึ้นรูปให้ก็คือ
เป็นขอบที่เนมแบบแนะนำให้ซื้อให้เราซื้อมากทุกคนเราก็เลยไปซื้อตามเป็นสีขาว
ใช่คือมันแบบทรงมันสวยอะไม่สั้นเกินแล้วก็ไม่ยาวเกินมันแบบอยู่ประมาณสะดือ
แล้วไม่ได้รัดไม่ได้รัดสัดส่วนมากสวย
ใช่ไม่ได้รัดใช่ซึ่งแบบใส่แล้วดูผอมเราก็เลยไปทุบมาอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นลายเนี่ยเป็นเป็นสีเงินซึ่งมันเป็นทรงเดียวกันสีขาว
ตัวหนึ่ง เอออันนี้น่ารักเสื้ออีกเพราะมันชอบจริง
เสื้อยืดเสื้อ ใช่เพราะว่าเสื้อแบรนด์นี้ดีทุกคนผ้าดี
มันจะไม่สั้นไม่ยาวอ่ะของเราจะเป็นทรงแบบ
อืม
signature ที่พี่สาวเกาหลีทุกคนต้องใส่มันจะเป็นเสื้อไหมพรมแล้วแบบมีประมาณห้าสีแต่ว่าชอบสีเบจประมาณนี้เรียบๆใช่แล้วใส่ที่ไทยได้แล้วก็ของแบรนด์นี้ที่ต้องมีคือยีนนะทุกคนคือยีนอะทรงสวยมากเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้แบบเป็นยีนทรงขาตรงแต่ว่ารู้สึกว่าแบบทรงสวย
แล้วแล้วมันไม่ไม่หนาเกินแบบใส่ในไทยได้ อืม ยีนเยอะมาก
ใช่แต่ยีนแรงมันนิดนึงประมาณแบบสามพันแต่ถ้าพีในไทยก็ห้าพันเพราะฉะนั้นไปหิ้วเองแล้วก็หมวกคอลเลกชันใหม่อยู่ละ
เลย อุ้ยมีหมวกด้วย
กำลังมามากอันนี้เป็นแนวแบบยีนยีนโอ๊ยปีของเดนิม
บ ทู เค
ก็เลย F มานะคะแต่ของเนมจะเป็นแบบปกติของเราเป็นคอใหม่เลย น่ารักมากทุกคน ดี
ต่อไปคือแบรนด์ Sculptor พูดชื่อแล้วจะงงๆ
เตอร์
แต่พอเห็นอันนี้ปุ๊บ
ทุกคนต้องมี
อ๋อนึกออกละ เออ เพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบโชว์โชว์ของเกงในแต่จริงๆมันไม่ใช่เกงใน
โชว์ขอบแบบ วาย ทูเค
มันแค่แบบเย็บขอบเข้าไปในกางเกงเฉย
ออกมา
อันนี้คือเป็นกางเกงที่เราใส่ไปแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวขึ้นรูปให้ แล้วก็เป็นกางเกงที่ทุกบ้านต้องมีนะคะ
อืมและไอดอลใส่เยอะมากของเรานะคะก็คือเป็นแบบคือแบรนด์เนี้ยมันจะเน้นแบบ วาย ทู เค เราก็เลยจะช็อปเยอะเป็นพิเศษอันนี้คือกระโปรงทุกคนแต่มันรูดได้นะแต่เป็นกระโปรงแบบคาโก้ซึ่งแบบ
สองคือ <laughs> สองฝ่ามือประมาณ
ซึ่งแบบ น่ารักมากคือแบบชอบ
อ๋อแล้วก็แบบราคาน่าจะประมาณสองพัน
เออประมาณแบบราคาแรงอยู่แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวเม
แรงเหมือนกัน ผ้าปิดตา
ไม่ใช่กระโปรงเหมือนแอบใส่อะไรอยู่อย่างเงี้ยแต่มีซับในทุกคนแต่คือมันเก๋ วาย ทู เค เกินแบบ F กางเกง
แล้วก็กางเกงกางเกงคู่อีกแล้วเป็นแบบที่เราใส่ไปแล้วเหมือนกันเดี๋ยวขึ้นรูปให้ซึ่งเป็นเอวต่ำแล้วมันทรงสวยมาก
เออ ทรงสวยทรงสวยเลยตัวเนี้ย
สวยแบบสวยมากแต่อันนี้มันแอบใหญ่คือแบบเราใส่ S เนี่ยคือ S ใหญ่อืม
ยังใหญ่เลยอะ เราใส่ เอ็กซ์ เอสนะ
เพราะว่าทรงมัน loose loose อะ
แล้วก็อันนี้เป็นแบบ เอาไว้ใส่กับเสื้อเป็น Sculptor แบบนี้นะคะโชว์ขอบเหมือนกันน่ารักควรมี F
แล้วก็อันนี้ตัวสุดท้ายแล้วของเราเป็นแบบกางเกงวอร์ม
ตัวนี้น่ารัก
แบบนี้
มันจะแบบเป็นแถบๆเก๋
มีแบบเออ Sculptor อยู่ตรงนี้แต่ยังไม่เคยใส่เหมือนกันแต่ว่าตอนลองก็ดูสวยดี F
คือแบรนด์นี้หมดไปหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งจริงแบบตัวละสองพันกว่าสองพันกว่าไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าคุณภาพเขาดีนะ
งง แบรนด์เขามี signature ทุกคนแบบรู้ว่าเป็น
อืม
Sculptor ก็ซื้อเลยจบ
ใช่อ่ะต่อไปเป็นแบรนด์ใหม่ <laughs> ไม่รู้ก็คือโคเวอร์เนทเห็นพี่ brinkkty ไปนะคะก็เลยไปซื้อตามอยู่ตรงฮงแดร้านคืออยู่ใกล้ผับมากแล้วก็มันก็ดูน่ารักดีก็เลยซื้อมาหนึ่งตัวนะคะเป็นเสื้อคนละคนละสี
ไปซื้อตาม คนละสี สี่หมื่นห้าพันวอนอืม
ก็ประมาณพัน
พันหนึ่งอืมแล้วก็ต่อมาของเราจะเป็นแบรนด์
อืม
Use นะคะแบรนด์เนี้ยจะเป็นแบรนด์ที่ซื้อตั้งแต่อยู่ไทยแล้วมันจะเป็นแบรนด์เกาะอกที่เป็นลายทะเลอะทุกคนน่าจะนึกออกแต่ทีเนี้ยเขาออกคอใหม่แล้วแบบมัน
อืมอืมอืม
วาย ทู เคสุดๆก็เลยตำแบบ
อันเนี้ยสวยมากแต่ใส่เราหมดอันเนี้ย
อันนี้ก็เป็นตัวที่หนึ่งคือเราตำหมดไปหมื่นหนึ่ง <laughs> งงแล้วก็แบบ
อ๋อราคาก็แรงอยู่อันเนี้ย
นี่ แบรนด์นี้แรงนิดนึงตัวละสองสามพันอันนี้เป็นแบบ วาย ทู เค จริงๆอะมาก
ไม่ที่พูดมายังไม่มีแบรนด์ไหนราคาเบาเลยนะ
จริงแต่คือแบบแบรนด์เสื้อผ้าเกาหลีมันจะ feel feel ประมาณนี้แหละทุกคนประมาณเนี้ยเนี่ย เกาะองเกาะอกเสื้อค่ะเป็นแบบเก๋แบรนด์นี้เก๋ทุกคนแต่แบบตัวนี้คือแบบไม่ไหวคือบางมากตัวนี้ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่
นี่เสื้อหรืออะไร ทุกคนดูไม่ออก
มึงว่ามันคืออะไรเดี๋ยวขึ้นรูปเพราะว่ามีมีรูปที่ใส่อยู่
อ๋อโอเค
นี่แล้วก็เป็นแบบเซ็ต
เหมือนเศษผ้า
จริงตัวนี้ราคาไม่คุ้มเลยอะสองพันแต่แบบเกือบขาดทุกคนดูดิวสายดิแต่คือตัวอื่นคุ้มชอบแบรนด์นี้มากก็เลยตำหมดเลย
แปลว่าอะไรให้มีสติในการช้อปปิ้งนะทุกคน
ใช่แต่ว่าชอบแบรนด์นี้อยู่แล้วก็เลยซื้อทุบ
ทุบ แล้วก็อีกแบรนด์ที่ทุกคนต้องตำก็คือ Emis นั่นเอง อันนี้คือหมวกที่ทุกคนน่าจะแบบเคยเห็นคือหนึ่งจีซูใส่ใบเฟิร์นก็ใส่กูจำได้ว่า
ทุกคนใส่อะแล้วทรงมันสวยจริง
ใช่เพราะว่าหมวกที่ดีจะต้องไม่บานเกินจะต้องแบบโค้งมาทำให้หน้าเราเล็กที่หน้าโมโหคือสีดำอะไรรู้ปะไม่โชว์แบบห้อยเหมือนหมดจนเราต้องไปถามว่ามีสีดำไหมเขาถึงแบบไปหยิบข้างหลังมาให้แล้วแบบ
เล็ก ที่ร้าน อืม แล้วมีเยอะมาก
มีเยอะมากแล้วไม่ยอมโชว์โมโห
แต่แบรนด์นี้ limit การซื้อนะแบบ
เออใช่
ซื้อคนละสองอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบทรงมันสวยจริง
อ๋อมีกิฟด้วยนะทุกคนคือกิฟที่เป็นโบอย่างงี้สองอันเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
อันนี้จะเป็นคล้ายๆของนีมแต่นีมดำล้วน
ก็คือเป็นแนวแบบ accessory
อืมเก๋อะแบรนด์นี้ที่พลาดไม่ได้คือที่คาดผมแต่ที่คาดผมแพงมากเพิ่งรู้ <laughs> แต่แพงมากอันละพันแต่แบบเก๋อันนี้แบบคุณหนูวินเทจอันนี้แบบ วาย ทู เค
อ๋อทุกคนที่สังเกตได้คือทุกแบรนด์จะทำสียีนออกมา
ใช่แล้วแบบมันต้องมีอ่ะตัวแม่ต้องมีดูดีน่ารักมากแบบเอฟคุมละ
อืม อันละพันนี่คาดผมฮัลโหลก็เอาเหอะเข้าใจยังว่าอยู่กันสองคนมันไม่มีสติขนาดไหนแล้วก็ทุกคนไม่ต้องแบบมาคำนวณ calculate ให้นะ
จริงหยุดหยุด
หยุด ไม่หรอคลิปนี้แหละที่มีพี่เนมกดกดไม่ต้องหยุดหยุดความหวังดีเอาไว้อ๋อแวะบอกอันนี้ก่อน
อ่ะเอาหน่อย
เป็นหมวกกันนี้คือกันนี้เนี่ยเข้าวงการกันนี้เพราะเจนนี่เจนนี่ใส่บ่อยเป็นเสื้อกันนี้แล้วก็มีเสื้อกันนี้หนึ่งตัวเสื้อตัวนั้นอะแบบว่าแพงแล้ว
หมวก
เจอหมวกเข้าไปคือตอนแรกลังเลระหว่างหมวกสีชมพูกับหมวกสีนี้เทียบกันชั่งใจชั่งใจเสร็จปุ๊บคือหมวกสีชมพูอ่ะมันสี่พันก็จุกแล้วอันนี้ห้าพันหมวกห้าพันคือเอา <laughs> อย่าคิดเยอะ
แพงกว่า ห้าพัน อย่าคิดเยอะคิดเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ได้ซื้อ
ใช่แล้วมันแบบมันถูกกว่าไทยเพราะว่าไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
ไม่ได้ทำกันมันไม่รู้ไม่ต้องบอกนะว่าแบบเออพี่เนม
แต่เว็บอเมริกาเป็นไง
แต่เว็บอเมริกาสามสามพัน
สามพัน แต่ซื้อก่อนได้ใส่ก่อนแล้วเนมไม่ได้ใส่ด้วยทริปเนี้ย
เพราะตันนามา เออมันก็ประมาณนี้นะ
เออ
feel feel แบบเกาหลีเปล่าเออ
เออ
มีขายอยู่ในช็อปเดียวกับ Best and Recreation
Reputation มันเป็นร้านแบบรวมแบรนด์อะทุกคนเออ
เออ ถ้าไปดูใน vlog นะคะทุกคน Adidas Samba Samba นะจ๊ะสีขาวเกริ่นก่อนว่ารุ่นเนี้ยมามาก rare มากแตกแตนกันทั้งไทยทั้งทั้งเอเชียทั้งโลกแล้วมั้งหาแซมบ้าสีขาวในช็อปไม่ได้แล้วมั้ง
ใช่ ทาดา ใช่ ไม่มีแบบนอกเว้นอเมริกามี
ไม่มีแล้วอะ เอาเป็นว่าในโซนเอเชียแล้วกันคิดว่าไม่มีแล้วก็เลยไปได้ resale มานะคะอันนี้ก็คือ
แต่เป็น resale ที่ถูกกว่าร้านใน ไอ จี ในไทย
ใช่คือช็อป
เอาแถมคืนได้ด้วยอะ
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยได้ resale มาประมาณห้าพันสองมิ้นได้ไซส์แบบสามแปดซึ่งเป็นไซส์ mass แล้วมันมีด้วยจริงๆเราใส่สามเก้าแต่ว่าอันนี้สี่สิบก็เลยมันแบบมันอยากได้อะมันก็เลยซื้อไปเลยแต่ว่าข้อเสียคือแบน
หนึ่ง อืม แบนมากคือเราเตี้ยใส่แล้วยิ่งเตี้ย
เนี่ยดูดิ ดูพื้นนี่พื้นบางมากแบบแบนไม่ได้แบบทำให้ดูสูงหรืออะไรดูแต่ว่ามันสวย
แต่ว่าสวย
แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งมุนินมุตากาสลองซองปีบ
อ่านชื่อรุ่นให้ถูก
กาเซล ตลกมากคือเราอ่านชื่อแบบผ่านๆรอบแรกอ่านว่ากาเซียสักพักหนึ่งมิ้นบอกจีเซล
มึงเล่า แต่มันจำไม่ได้ทุกคนเข้าใจปะคือทำไงก็จำไม่ได้ไม่รู้ทำไมแต่ชื่อรุ่นอันเนี้ยพูดว่าจีเซลทุกรอบจนเนมด่าแบบมึงอ่านให้ถูกปรากฏอีเนมก็อ่านผิดค่ะ
จนต้องมานั่งอ่านดีๆอ๋ออ่านว่ากาเซล ไม่ <laughs> ไม่มีใครอ่านถูกเลย ซึ่งมันเป็นแบบมูนินมูตากับอาริยาแซมบ้ามากถ้าแบบว่าทุกคนหาแซมบ้าไม่ได้จริงๆก็อันนี้แก้ขัดไปก่อนก็ได้แต่ว่าเราซื้อสีเขียวมานะคะ
ว่า ของเราเป็นสีแดงแต่เป็นรุ่นแบบนี้แต่เป็นส้นเพราะเราเตี้ย
ใช่
แต่เราซื้อสีแดงแรงฤทธิ์
คือกาเซลเนี่ยมันจะมีทั้งแบบเตี้ยแล้วก็แบบสูง
ขอแบบสูงมาพอเตี้ยไปเยอะละ
ต่อไป <laughs> เปลี่ยนหมวดไปที่หมวดกระเป๋า
อ่ะ
แบรนด์ไหนว่าฮิตซื้อ F ก็คือแบรนด์แรกนั่นคือ margesherwood ถ้าดาบอกแล้วว่าเป็นปีของ
มาเชลวูด เดนิม
เดนิมมีเรื่องน่าโมโหแล้วใบนี้เขาไม่วางข้างหน้า ฉันก็เดินเดินเดินสแกนว่าหนูจะไม่มีเลยก็ถอดใจไปแหละสักพักนึงเปิดรูปให้เขาดูแล้วกัน แล้วเขาก็แบบอืมแล้วก็หันไปหยิบข้างหลังมาให้แล้วก็หยิบ
มีค่ะ
มีค่ะ แต่อีไว้ก่อนว่าแบรนด์นี้แพง เพราะว่านี่ขนาดไปซื้อเองที่เกาหลีใบเนี้ยประมาณเจ็ดพัน
จริงๆเราอยากได้อีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยวขึ้นรูปให้เนมขึ้นรูปให้คือ
อ๋อนะ วายทูเค มาก
อันนั้นสวยมากแต่เขาบอกไม่ผลิตอีกแล้วเราก็เลยแบบต้องซื้อสักอย่างพอไปถึงที่
ใช่
ก็เลยไปซื้อเป็นเป้มาแต่เป้ราคาโอเคแบบสี่พันอะไรเงี้ยแต่แค่ไม่ชอบสายนิดนึงมันดูง่อยอะในราคาสี่พัน
อืม มันเป็นสายแบบสายเชือก
เออสายแบบ ใช่แต่ว่าตัวกระเป๋าคือแบบใหญ่แล้วก็ใส่ได้ทั้งหมดใส่อาหารตอนอยู่เกาหลี
เชือกกลมอ่ะ ใช่ ใส่แซนด์วิช
ใส่แซนด์วิชกินแล้วคุ้มน่ารักมาก
แล้วก็อันนี้ของเราคือใส่ใส่ได้เยอะมากแบบซิปรูดได้ถึงนี่
แมทช์ ใช่
รูดได้ถึงที่จับ
แบบใส่ได้เยอะจริงเหมือนเป้แต่ย่อส่วน
ใส่ได้ยกเว้นแซนด์วิช
เออจริงดีสวย
ต่อไปแบรนด์ที่ต้องซื้อยิ่งกว่าก็คือ Stand Oil
แอนออยค่ะ
ซึ่งเขาก็มีช็อปในไทยเหมือนมีแล้ว Official
เออ Shopee บินไปถึงนู่นก็ต้องคอใหม่อยู่ละเราอะ
ทุก มี ใช่เราซื้อข้อใหม่ออกมาของเราเป็นอันนี้สีเงินบอกแล้วว่า อะไรแบบนี้กำลังมานะคะเงินเงิน
รุ่นคุกกี้
แบบพันห้าตอนแรกแบบลังเลว่าเอาดีปะวะมันดูแบบบางๆง่อยๆ
ซื้อดีไหมวะ
แล้วพอคูณราคาพันห้าเออซื้อไปเถอะ
ซื้อของเราสองพันแล้วแบบ
เออ
วาย ทู เค ดีเป็นแบบ standoil นะน่ารักมากเราใส่ของได้เยอะจุกถึงโลกหน้าเป็นผ้าใน feel ไนลอนแต่แบบสองพันอะ
เอาเป็น เออ
เออก็ซื้อมาแล้วก็ใช้เลยอันนี้คือใช้เลย
ต่อไปเป็น part ที่ต้องซื้ออีกแล้ว ทุกคนใครสายใส่คอนแทคเลนส์คอนแทคเลนส์เกาหลีคือต้องซื้อเพราะอะไรที่เราชอบ
แบบเรารู้สึกว่าเราเป็นคนทำเลสิกเราเลสิกคือเลนส์มันต้องสบายแล้วค่าอมน้ำมันต้องสูงคือใส่ทั้งวันเราไม่ปวดตาซึ่งคอนแทคเลนส์เกาหลีเท่านั้น
อืม อืม ใช่ มันใส่สบายแล้วสวย คือมันขนาดแบบไม่
ใช่
big eye ขนาดแบบพอดีตาสีสวยเป็นธรรมชาติ
ตา
หรือไม่ธรรมชาติก็มี แต่ส่วนใหญ่เป็นธรรมชาติ ซึ่งแบรนด์แรกที่เราจะแนะนำคือเราจะไม่พูดทั้งหมด เราจะพูดแบบรวมๆ เพราะมันเยอะมากจริงๆ
โอเลน
โอเลนก็คือต้อง F นะคะ ของเราที่รุ่นที่แนะนำเลยคือ Real Ring Brown
มีเหมือนกันแล้วก็มีรุ่นใหม่ที่น้อง New Jeans เป็นพรีเซนเตอร์คือ
New Jean
Ending แต่ว่ายังไม่เคยใส่ถ้ายังไงเดี๋ยวจะขึ้นรูปถ้าเกิดใส่เร็ว
อ๋อแล้วเราใส่เป็นลายวันเหมือนกันหมด
ก็คือ Ending กับ Real Ring ถ้า Real Ring จะเป็นธรรมชาติแบบที่เนมชอบใส่ที่คนถามเยอะๆปะ
ใช่ใช่ ใช่
ก็คือ Real Ring อืมมันจะเป็นวงๆอ่ะแต่มันสวยดี
สีน้ำตาลเออ สีน้ำตาลแต่กำเนิด แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งที่แนะนำก็คือเลนทาว
จะบอกว่าเนมอ่ะแนะนำรุ่นนี้ให้เราทุกคนยี่สิบสี่
ใช่
เซเว่น แล้วเราไม่เคยใส่แต่แบบใส่สบายมากแบบติดใจ
ใช่ คือสบายมาก คือชื่อรุ่น ยี่สิบสี่ เซเว่น คือใส่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
นี่ว่าสบายสุดในทุกรุ่นที่เคยใส่มาเลยไม่ได้เวอร์นะสบายจริงๆ
ใช่ ใช่ นี่คือแบบพีในไทยมากล่องละแบบพันกว่าบาท แต่ว่าที่นู่นเท่าไหร่ไม่รู้ว่าจำไม่ได้
ไม่รู้อะแต่น่าจะหกเจ็ดร้อยประมาณเนี้ยรายวัน
เออ ดีมากของเลนทาวทุกคนแนะนำแล้วก็เลย
ดี
F อันอื่นๆของเลนทาวด้วยแต่ว่าก็ยังไม่ได้ลองแต่ว่า
ไม่ได้เก็บ
ดูในรูปมันก็สวยก็ซื้อๆมาให้หมด
สวย แล้วก็อีกเลนหนึ่งที่ต้องมีคือของ
ของน้องวอนยอง
วันยอง
อันนี้เราไม่รู้จักมิ้นบอกให้ซื้อก็เลยซื้อ
ใช่คือมันกำลังมามากทุกคนเพราะแบบวอนยองเป็นพรีเซนเตอร์แล้วแบบที่ไทยกำลังฮิตมากก็เลยบอกให้เนมซื้อ
ใช่คนง่าย อันนี้คือที่เราซื้อซื้อฮงแดงหมดเลยนะทุกคนแบบมีเป็นช็อปยิ่งใหญ่
ใช่ก็คือมีหลายรุ่นคือใส่สบายเหมือนกันแต่ว่ากล่อง
แต่อันเนี้ยเราใส่ไปแล้วสวยใส่อยู่เกาหลีอืม
สวยใส่สบายเหมือนกัน
ใส่สบายแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นงานเคยใส่อยู่แล้ว ก็คือคาน่าโรส
คาน่ารถคือสีสวยสุด
ใช่
ชอบมาก
ใส่กี่รอบก็มีคนถามว่าคอนแทคเลนส์ของอะไรมันแบบน้ำตาลมันนัวมันแบบ
ใช่
มันฟุ้ง
อันนี้ทุกคนน่าจะต้องเคยใส่อะใส่คอนแทคเลนส์อะ
เออเออเพราะว่าเขามีทั้งรายวันรายเดือนเนาะถ้าจำไม่ผิด
ใช่แล้วก็ยูเรียอันนี้เป็นค่ายเดียวกันคิดว่า
เออก็เลยคิดว่าน่าจะสวยเหมือนกันก็เลย
เอามา
F มา
หมดค่าคอนแทคไปเท่าไหร่หมื่น
หมื่นบาทอะที่ไม่ใช่หมื่นวอน <laughs> ต่อไปเป็นหมวดจับชายต่อจากหยิบอันไหนได้ก็จะเอาอันนั้นนะคะ
เอาอันนั้นอ่ะ
ทาดา
ตาดา
tamburin ถ้าคนไม่รู้จักก็คือเป็นน้ำหอมแบรนด์ที่
แบรนด์เกาหลี
แบรนด์เกาหลีที่เจนนี่เป็น
เจนี่
brand ambassador ที่ใส่ชุดเขียวๆอยู่หน้าช็อปที่เราทำตาม
เออ ใช่ ขึ้นแต่คลิปที่กูอัดมึง
ก็คือว่ากลิ่นที่แบบเป็นเจนนี่ pick อะคือกลิ่นชาโมคือเราซื้อกลิ่นอื่นไม่ได้อยู่แล้วเราต้องซื้อกลิ่นนี้
ชาโม แต่กลิ่นที่เราเลือกมาเป็นกลิ่นที่ชื่อว่า Bilingual คือเป็นกลิ่นที่เรากับเนมอะหอม
อุ้ยอันนี้หอมมาก ใช่แบบฉีดปุ๊บแล้วแบบ
ขวดสวยมากทุกคนดูดิมันจะมีขวดแบบเนมคือขวดดำมันจะแพงกว่าประมาณ ห้าพัน แต่ขวดแบบเราอะขวดขาวประมาณ สามสี่
เอาเหรอเอาคิดว่าราคาเท่ากัน
พันใช่เออแล้วเราก็ไปซื้ออีกแบบหนึ่งมาด้วยเป็นแบบรุ่นที่เขาฮิตมากในเน็ต
เป็นอย่างนี้นะคะ
มันจะเป็นแบบทาอันนี้ก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่ง
แล้วน่ารักมากแพ็กเกจน่ารักอืม
ใช่มีกลิ่นชาโมของเจนนี่ด้วยนะถ้าแบบใครชอบก็ไปตำได้
อันนี้ชื่อแบรนด์ว่าปีศาจ
อ่านไม่ออก
เพซะไม่ไม่รู้มึง
ปีศาจ
ปีศาจละกันกูจะเรียกปีศาจไปเรื่อยๆเขาบอกว่าเป็นแบรนด์น้ำหอมเกาหลีที่แบบ
ที่
niche ก็ไม่รู้ว่าจริงไหมซึ่ง
แล้วโรเซ่มาที่ช็อปด้วยตัวเอง
ใช่นี่ไปเมาส์กับพนักงานมาบอกว่าโรเซ่มากับคิมโกอึนที่เป็นนางเอกแล้วก็มาซื้อน้ำหอมกลิ่นนี้แล้วก็เลย
นี้
F แล้วเขาก็หลอกขายเราไม่ได้หลอกขายหรอก
เป็นเซ็ต
เป็นเซตบอกว่าเหลือสองเซต
ถูกกว่านะอ่า
เออถูกกว่าไม่พอเหลือสองเซตสุดท้ายอืม
เซ็ต ไม่แล้วพอเห็นราคาตกใจทำไมโรเซ่จะบอกถูกขนาดนี้
ใช่มันขวดละพันกว่าบาททุกคนแบบงงแต่ก็หอมมาก
จริง อันนี้ไซส์สามสิบนะคะเขาจะมีห้าสิบกับสามสิบมันจะหอมแบบ
แป้งนิดนึง
เหมือน feel ผู้หญิงอะ
เออผู้หญิงมากเลย
เออผู้หญิงแบบผู้หญิงเลยอะแต่ไม่เลี่ยนมีความหวานนิดนึง
ใช่นี่ว่าหวานนี่ก็งงอยู่ว่าโรเซ่มันหวานขนาดนี้เลยเหรอ
แบบแป้งแป้งคือ ดีมากเชียร์
อืม หอม
ใครไปก็ต้องซื้อเอาไป
ต่อไปเป็นไหนๆก็มาเป็นติ่งแล้วเครื่องประดับ Numbering เป็นแบรนด์เกาหลีที่เจนนี่ก็ใส่เป็นตัว alphabet อันนี้นะคะที่เจนนี่ใส่
ราคาแบบ
จุกนี่
แต่ว่า F
ซื้อซื้อรุ่นเดียวกันของเราก็คือแบบ เป็นตัว N
N กับ M
จริงๆถ้าเราชื่อเดียวกันอ่ะเราก็จะซื้อเส้นเดียว
คืออันเดียว แต่เราชื่อไม่เหมือนกัน
<laughs> ก็เลยอืมคนละเส้นก็ได้อันนี้ก็
ประมาณห้าพัน
ก็กรุบอยู่นะ
แต่ว่าสีทองเขาบอกว่าไม่ควรใส่อาบน้ำถ้าสีเงินนะใส่ได้เลยเพราะว่าเป็น
โอ้
silver สิบสี่ เค มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
แต่ก็แบบห้าพันก็ใส่อาบน้ำไม่ได้ก็
ก็แอบแรงอะแรงเลยอะ
<laughs> ใช่ แล้วก็อันอื่นก็น่ารักนะแบบพวกมุกเอยหัวจงหัวใจมีหลายแบบมากแต่ว่าแค่นี้ก็จุกละ
อืม จุกก็เลยเส้นเดียวพอจบ
ต่อไปที่เราจะต้อง F ใครเป็นสายปุ๊กปิ๊กน่ารักกระจุกกระจิกวิกเกิลวิกเกิลคือทางของคุณ
อืม วิเกอร์ ใช่
เขาเป็นช็อปแบบตรงไหนวะ
ใหญ่มาก
อ๋ออยู่แถว
ลอนดอนเบเกิล
ก็คืออันแรกที่เราได้มานั่นก็คือตัวติดรองเท้า
อืมนี่ก็ได้เหมือนกัน
ครอก น่ารักมาก
แบบน่ารักมากมีให้เลือกหลายลายนะนี่คนละลายดีอะ
น่ารักมากแต่ว่ายังไม่ได้ติดเพราะว่าติดยากเป็นแบบ
ที่จับโทรศัพท์
ที่เสียบไว้ข้างหลังแล้วมันก็จะเอามือสอดเข้าไปอะ
น่ารักมาก
น่ารักคือโลโก้เขาเหมือนเป็นดอกทานตะวันแล้วก็
ใช่เปอร์
slipper สีน้ำเงินนะคะน่ารักมาก
น่ารักมากของเราก็มีแต่ว่าใช้ไปแล้ว น่ารักมาก
แล้วเขาก็เขาก็แบบแถม hand cream มาด้วยแบบดี
ของเราจะเป็นแบบเทปวัดตัวแบบน่ารักมาก F แล้วก็
เอามาวัดอะไรเอ่ย
ไม่รู้ต้องมีแล้วก็เป็นที่ติดโทรศัพท์ลายดอกใหญ่มากแล้วก็มีเป็นรูปหมีอันหนึ่งใช้แล้ว
ต้องมี กิฟตอกกิฟตอก แล้วมีองค์นี้นี่แหละกรรไกรตัดเล็บ
ใช่โอ้ยแล้วนี่ทุกคนคือมันน่ารักมากเป็นเซ็ตกรรไกรตัดเล็บรู้สึกแบบถือแล้วมันจะตอเหร่ดูเป็นแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำเล็บอย่างเงี้ยมันก็เลยว่ามันน่ารักอะแบบอยาก
เล็บ
F ก็เลย F
ต่อไปกาเกาก็คือต้องเข้าเรามาเกาหลีทุกครั้งก็คือต้องเข้านะคะเป็นช็อปแบบสองสามชั้นยิ่งใหญ่อลังการก็คือตัวที่เราชอบที่สุดคือ
อืมใหญ่มาก
เอ พี แล้วเราก็ได้ชุดนอนมาอันนี้เป็นสีฟ้า
ส่วนของเราก็จะเป็นที่แปะแบบเวลาอาบน้ำแล้วก็ผ้าปิดตาแล้วก็ที่ติดรองเท้าอีกแล้ว <laughs> เป็นไรไม่รู้มีแค่คู่เดียวด้วยแต่แบบซื้อมาไว้ก่อนน่ารักมาก
มีรองเท้ากี่คู่เอ่ย แล้วเรามีหมอนรองคอเป็น เอ พี สีชมพูด้วยก็
เนมทิ้งอันเก่าเลยนะแบบบาย
ซื้อปุ๊บทิ้งอันเก่าแล้วก็เออแล้วตอนนี้อยู่บ้านไม่ได้เอามาขอแวะจานข้าวบันทุกคนคือเราใช้จานข้าวบันของแบรนด์เกาหลีอยู่แล้ว
อีบันกินข้าวให้เหรอกู
อีบันหัวสูง ก็คือก่อนหน้านี้พรีจานข้าวเกาหลีของบันพันกว่าบาทอันละแล้วก็ไปถึงนู่นแล้วก็ตื่นเต้นมากเห็นแบรนด์นี้วางอยู่พอดีเข้าไปถึงปุ๊บเจอไม่พอเซลล์อีกต่างหาก
จริงน่ารักมาก
ของบริดด็อกนะคะทุกคนถ้าใครแบบตามแบบพวกหมาแมวเกาหลีเขาจะชอบใช้ยี่ห้อนี้กันแล้วก็ ให้ถ่ายกี่บาทอันนี้เซลล์แล้วเหลือสามร้อย คือถูกแบบซื้อ
จริง บอกให้เนมซื้อเลยอะแล้วซื้อต้องซื้อเซลล์ด้วยนะ
ต้องซื้ออันเซลล์ห้ามซื้ออันปกติก็คือเท่านั้นแหละทุกคน
น่ารักมากบันแดกข้าวแพงกว่ากูแล้วก็
หมดยังเอ่ย
ชานี้เนมแนะนำอ่ะรีวิวสิ
ก็คือเป็นร้านชาที่จริงๆต้องซื้อที่อังกฤษแต่ว่ามาซื้อที่เกาหลีทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันก็เป็นเป็นชาชงชงซึ่งเราสามารถเดินเข้าช็อปแล้วก็ไปกินฟรีได้
จริง แล้วอร่อยมากแล้วหนึ่งแถมหนึ่งก็ซื้อ
อืม เออ
จบ
ต่อไปเครื่องสำอางเพราะว่าน้อย
มึงของกูไม่น้อยเลยนะอ่ะอันแรกนะคะก็จะเป็นแบบที่ทำผมอันนี้แบรนด์นี้มันเพิ่งมาใหม่แล้วก็เลยซื้อเพราะหนึ่งแถมหนึ่งยังไม่เคยใช้แต่ว่าหอมมากซื้อเป็นทั้งแบบ
ซื้อตอนไหนกูไม่รู้เรื่องเลย
oil แล้วก็เป็นแบบทรีทเมนต์ผมทุกคนคือเป็นแบรนด์ที่กำลังมาแบบที่เกาหลีคือขึ้นโปสเตอร์ยี่ห้อนี้แบบบูมบูมบูม
นี่ค่ะ Urban Decay อันนี้ดีมากเป็นแบบ spray setting อันนี้คือใช้อยู่แล้วเขาจับคู่อันนี้สองอันตกอันละประมาณห้าหกร้อยป่ะ
ถูกมากปกติคือพันสองอันละ
ถูกแบบเอออันละแล้วก็แบบไซส์ใหญ่เป็น all nighter ซึ่งแบบ
แบ่งกันหารกัน
แล้วก็มันล็อกเครื่องสำอางแบบดี
ต่อมาก็เป็นลิปแบรนด์ลากานะคะที่แบบฮิตมากที่ไทยคือเขาออกสีใหม่ก็เลยไปซื้อที่นู่นเลยกับ lip oil ก็คือใช้ดีมากก็เลยตำเลยไม่รู้ด้วยว่าเท่าไหร่รู้แค่ว่าแบบมันดีก็เลยซื้อเพราะใช้อยู่แล้ว
เป็นแบรนด์เกาหลีไม่เคยใช้มาก่อนอ่ะ
มันคือแบรนด์ขนตาที่ลิซ่าใช้อะทุกคนแบบใช้ดีมากขนตาแล้วอันนี้เป็นลิปเขานะคะ
อืม เออรุ่นเดียวกันแต่คนละสี
แต่คนละสี
นี่ ชมพูสุด
นี่แดงสุด อืมเนื้อดีนะ
ก็คือเป็นสีชมพูแบบ
แจ่นมาก
ชมพูแต่เหลนก็ไม่ค่อยมีโทนนี้ก็เลยซื้อมานะคะ
อืมดีต่อมาเป็นยี่ห้อพิคาโซนะคะเป็นแบบแบรนด์ของเกาหลีเลยที่เป็นทำพวกเครื่องแปรงแต่งหน้าแล้วแบบดีมากคือจริงซื้อแปรงมาอีกประมาณห้าหกอันเออที่ปาดอะซื้อมาด้วยก็คือหมดกับแบรนด์นี้แบบหลายเป็นหมื่นแล้วมั้งแต่คือชอบมากแบบแปรงเขาขนดีมากแนะนำยี่ห้อนี้ซื้อได้ในโอลิฟยังแล้วก็แผ่นแปะสิวไม่มีไม่ได้
อืม แล้วก็ปาดอ่ะ อืม โอ้ยอันเนี้ยดีมากดีมากแบบ
จริงเราซื้อมาทุกรุ่นเพราะว่าชอบมากคือสิวบุก ซื้อดีแต่ถ้าไม่มีก็ไปซื้อ
ใช่อ๋อแล้วก็
Shopee ได้ทุกคน
ซื้อมาร์กหน้ามาด้วยอันนี้ของแอนนัวนะคะ ก็คือยี่ห้อเดียวกับโทนเนอร์พี่จุน
ใช่ชมนะพี่จุน
คือเราเคยใช้อยู่แล้ว แล้วก็ซื้อมามาด้วยแบบไม่ได้คิดอะไรอ๋อแล้วก็เป็นการ
เออ เลิศ
restock ลากอม อันนี้คือกันแดด
เนมบอกว่าดีมากเลยยังไม่ได้ไปตามตาม
ดี อันนี้ใช้อยู่แล้ว
แล้วก็มีของชาฮงด้วยนะคะไปทำผมแล้วเขาแนะนำว่าแบบเออผมเราแห้งเสียมากให้ซื้อก็เลยซื้อตามเขา
อ๋อเออ แต่ผลิตภัณฑ์เขาดูน่าใช้ เดี๋ยวเราทำคลิปรีวิวชาฮงไปแล้วใน
มินิมอล
TikTok ไปดูกันได้นะคะ ก็หมดลงแล้วนะคะ ของที่เราซื้อมาทั้งหมดก็คือ เราพูดเร็วๆแต่จริงๆคือเยอะมาก เยอะแบบมากๆ
จริง
ก็คือคิดว่าน่าจะป้ายยาเพื่อนๆไปได้หลายคน เพราะว่าก็เป็นแบรนด์ที่แบบแบรนด์ mass
ไปไปถึงเกาหลีเราต้องไปดูอ่ะเออ
เออเป็นแบรนด์ mass แบรนด์ฮิตก็คือหลากหลายครบทุกหมวดหมู่นะคะ
ก็ฝากทุกคนกดแชร์กดไลค์กด subscribe ช่อง
nameruby แล้วก็ช่องมินลิปซี่
namerubyy ด้วยนะคะ มินลิซี่ ถ้าแบบทุกคนชอบอย่างเงี้ยจะได้มาทำอีกบ่อยๆ
ใช่เพราะว่าเราเป็นคนชอบซื้ออยู่แล้ว
จริงและซื้อคนเดียวไม่ได้ต้องซื้อเหมือนกัน
ก็ ใช่บอกว่ามินอันนี้สวยซื้อเป็นเพื่อนหน่อยแล้วมันก็ซื้อคนอะไร คนอะไร
งง
เอาเป็นว่า
ฝากติดตามด้วยนะคะ
สปอนเข้าได้เยอะๆนะคะ จะได้มีเงินไปช้อปปิ้ง
อยากไปเที่ยวสปอนสปอนเข้า
ซื้อซื้อของลิปซี่เยอะๆด้วยนะคะ
สปอนเข้าหน่อยค่ะอยากไปเที่ยวกันเอง
แล้วก็ไปดูเสื้อผ้าในลิปซี่รูบี้ยูได้ด้วยนะคะ
ใช่
เพราะว่าขายต่อ
ขายต่อแล้วใส่แล้วก็ขายต่อ
เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย